คุณเคยเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่หมดความมั่นใจ หมดพลังงาน และชีวิตก็ซับซ้อนซ่อนเงื่อนแล้วก็ไม่ดีสักทีค่ะชีวิตก็แบบสับสนงงงวยไม่เป็นชีวิตที่แบบสมหวังสักที แต่ก่อนมินก็ไม่เคยรู้หรอกค่ะว่าประเด็นของมินนะมันมาจากตรงไหนทั้งๆที่ก็เป็นคนขยันเป็นคนดี แต่ทำไมมันไม่ถึงจุดหมายปลายทางสักที วันนี้นะคะ มันมีเคล็ดลับอยู่เคล็ดลับหนึ่งค่ะ มินจะเรียกเคล็ดลับนั้นว่าเคล็ดลับหลงรักตัวเองค่ะ challenge วันนี้นะคะมินจะบอกทุกคนว่ารู้ไหมคะว่าตอนนั้นมินเจอปัญหาด้วยเพราะอะไร มินเจอว่ามินนะคะเสพข่าวลบๆเยอะมากๆ พูดคุยกับคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเยอะมากๆ พูดคุยกับคนที่บ่นว่าขี้เกียจเบื่อโทษอ้างทุกอย่างทุกสิ่ง และชีวิตก็ไม่ได้ไปถึงไหน พูดคุยกับสิ่งพวกนี้เยอะมากๆนะคะ จนเรามีความเชื่อแล้วก็บอกกับตัวเองแบบนั้นว่าเออฉันก็เป็นคนนั้นเหมือนกันนะคะ จนทำให้เราหมดศรัทธาหมดความหวังในตัวเองไปเลยค่ะ สิ่งที่วันนี้มินอยากจะให้ทุกคนมาทำ challenge ด้วยกันนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ คือให้เราสื่อสารแล้วก็โปรแกรมกับตัวเองใหม่ค่ะ ทุกๆเช้าตื่นนอนนะคะ ก่อนที่คุณจะอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันหรือทำบางสิ่งบางอย่าง ให้คุณขอบคุณตัวเองค่ะ หรือขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจะสามารถขอบคุณให้ได้เยอะที่สุด และพูด 3 ประโยคค่ะ ประโยคอะไรก็ได้ที่เป็นประโยคทองคำในการบอกกับตัวเองว่าฉันยอดเยี่ยมขนาดไหน ฉันดีขนาดไหน และพูดในสิ่งที่ตัวเองต้องการเท่านั้นนะคะ ดอกจันค่ะ พูดในสิ่งที่ตัวเองต้องการเท่านั้นค่ะ พูดในสิ่งที่ตัวเองต้องการแค่เพียงวันละ 3-5 ประโยคตอนเช้า และหลังจากนั้นก็ไปออกกำลังกายอ่านหนังสือทำงานต่างๆ ที่คุณต้องการที่จะทำให้ประสบความสำเร็จ แล้วลองทำดูนะคะ ครบ 7 วันแล้วเป็นยังไง ลองคอมเมนต์มาบอกมินนะคะ มินอยากให้ทุกคนนะคะ เป็นผู้รับที่ดีแล้วก็เป็นผู้ให้ที่ดี เป็นคนที่รักตัวเองตั้งแต่ข้างใน รู้สึกว่ารักตัวเองอย่างแท้จริง และออกไปลงมือทำ challenge นี้กันค่ะ แล้วมาเม้นบอกนะคะ